นิทานสำหรับเด็กเรื่อง
สามเกลอจอมจุ้น
สามเกลอจอมจุ้นได้แก่ ลิง แพะ หมู ได้ยินเสียงไก่ เอ็กอีเอ็กเอ็กเอ็กอีเอ็กเอ็ก
เช้าแล้วจ้าตื่นได้แล้วนายแพะนายลิง
เช้าละจ้าตื่นได้แล้ว นายแพะนายลิง
อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนรักทั้งสอง
อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนรักทั้งสอง
อรุณสวัสดิ์จ้าหมู
อรุณสวัสดิ์จ้าหมู
วันนี้ฉันทำซุปเห็ดหอมเป็นอาหารเช้า
วันนี้ ฉันทำซุปเห็ดหอมเป็นอาหารเช้า
ดีจังเลยของโปรด
ครับ ดีจังเลยของโปรด
แบบเนี้ย
แบบเนี้ยฉันจะมีแรงตัดนะนะ
ลิงก็จะได้มีแรงหากินนะเยอะๆเอาละ
อย่างนี้จะได้หากินนะเยอะ เอาล่ะ
อาบน้ำแปรงฟันกันก่อนแล้วค่อยแยกย้ายกันทำตามหน้าที่นะจ๊ะ
อาบน้ำแปรงฟันกันก่อน แล้วก็แยกกันทำตามหน้าที่นะครับ
นายหมูนายแพะนายลิงแม่ ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน
อาศัยอยู่ด้วยกัน ในบ้านหลังใหญ่
เอื้อเฟื้อต่อกัน แบ่งงานกันไปแม่ งานเสร็จเร็วไว เจี๊ยบ รวมใจช่วยกัน
นายแพะ นายหมูนายลิง
อืม ใช้ได้
ร้องรำทำเพลง
อาหารเสร็จแล้วมากินกันเร็ว
ร้องเพลง ทำความสะอาด
อืมอร่อยที่สุดเลย
สามเกลอจอมจุ้นกำลังกินข้าวเช้า
อืม
รู้สึกอร่อยจัง
พวกนายก็ชมฉันทุกวันเลยนะแบบเนี้ยฉันก็
กินแบบได้ทุกวัน
เห หมดนะสิ จริงๆนะ
จริงๆนะ
อร่อย อื
อร่อยครับ
ม
อ้ำ
อืมใช่เพราะอาหารอร่อยๆฝีมือนายทำให้ฉันมีแรงตัดฟืนหาไม้ทั้งวันเลย
ใช่ครับ อร่อยฝีมือหมูมากๆนะครับ ลิงร่างกายแข็งแรง แพะก็ได้แข็งแรง
อ่ากินแล้ว
ครับ
ฉันเข้าป่าแล้วนะ
กินแล้ว ผมเข้าป่าแล้วนะครับฉันไปเก็บถังน้ำบ่อน้ำนะครับ
ฉันจะเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยเองไปก่อนนะจ๊ะหมูเดี๋ยวเจอกัน
ผมจะเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยเองไปก่อนนะครับหมู เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ทุกๆวันเมื่อทานอาหารเช้าเสร็จทั้งสามก็จะแยกย้ายกันทำตามหน้าที่
ทุกๆวันเมื่อทำอาหารเช้าเสร็จทั้งสามก็จะแยกไปทำตามหน้าที่
เจ้าแพะมีหน้าที่ตักน้ำและซักผ้ากองใหญ่
เจ้าแพะ มีหน้าที่ตักน้ำและซักผ้าก่อนใหญ่
ลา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 
แพะกำลังซักผ้า
ถูถูถู
ถูถูถูให้สะอาดแบบนี้
ส่วนเจ้าลิงก็มีหน้าที่เข้าป่าตัดไม้มาทำฟืนสำหรับใช้หุงต้มอาหาร
ส่วนเจ้าลิง ทำทำหน้าที่เข้าป่า ตักต้นไม้กันสามอย่างทำอาหาร
เอาละหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ลิงตัดต้นไม้
ส่วนเจ้าหมูก็มีหน้าที่เก็บกวาดบ้านทำความสะอาด
ส่วนเจ้าหมูก็มีหน้าที่เก็บกวาดบ้านทำความสะอาด หมูเต้นร้องรำทำเพลง
ฉันเป็นหมูมีหน้าที่ดูแลบ้าน
เห็นไหมหมูร้องเพลงนี้เก่งมากนะครับ
ทำอาหารแสนอร่อยให้ทุกคน
ฉันเป็นแพะตักน้ำจากบ่อมาซักผ้าคอกใหญ่ให้ขาวสะอาด
แพะร้องเพลงซักผ้าให้สะอาดนะครับ
ฉันเป็นลิงต้องปีนต้นไม้
ลิงปีนต้นไม้ตัดต้นไม้นะครับ
ตัดไม้มาได้เก็บไว้ใช้ทำฟืน
เหมือนเทพารักษ์คนรักตัดไม้สามเกลอจอมจุนมาแล้วจ้าน่ารักจริงๆนะครับ นี่เสียงไก่เอ็กอีเอ็กเอ็ก เอ็กอีเอ็กเอ็ก เอ๊ะเจ้าหมูขี้เศร้า
โอ้ยเบื่อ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 ที่สุด
โอ้ย น่าเบื่อชะมัดเบื่อที่สุด
อะไรกัน
อะไรกัน
โวยวายอะไรแต่เช้าเลย
หมูไว้แต่เช้าเลยล่ะ
ก็ฉันเบื่อที่จะต้องตื่นมาทำกับข้าวทุกเช้านะส
ก็ฉันเบื่อที่จะต้องไปฆ่าทุ่งเขานะสิ
ิ อ้าว
อ้าวทำไม
ทำไม
อ้าว
ถึงพูดอย่างนั้น
พูดอย่างนั้นล่ะ
แล้วพูดอย่างนั้นน่ะ
ก็ฉันน่ะเบื่อจริงๆนี่นา
และฉันก็เบื่อจริงๆ
แล้วฉันน่ะก็เบื่อที่จะต้องปัดกวาดเช็ดถูบ้านอีกด้วยเบื่อ
และฉันล่ะก็เบื่อที่ต้องการทำความสะอาดกวาดเช็ดถูกันบ้านอยู่ด้วย เบื่อ
แล้วฉันไม่เบื่อหรอฉันก็เบื่อที่จะต้องไปหาบน้ำไปซักผ้าเหมือนกันนะ
และฉันไม่เบื่อหรอก
ลิงก็เบื่อที่จะต้องไปตัดไม้แบกฟืนหนักก็หนักเมื่อยก็เมื่อย
ลิงเบื่อที่สุด พวกสามเกลอจอมจุ้นน่าเบื่อที่สุดในโลก
ซักผ้ากองโตน่าเบื่อตั้งเยอะ
โอ้ย
แบกฟืนน่ะปวดหลังไปหมดลำบากกว่าอีก
น่าเบื่อชะมัด
ฉันน่ะลำบากกว่านายอีกนะ
รู้สึกลำบากครับ
ฉันน่ะลำบากกว่านายอีก
ไม่จริง
หยุ
ไม่จริงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ด หยุดเถียงกันได้แล้วเอาเป็นว่าต่างคนต่างเบื่องานของตัวเองกันทุกคน
แพะลิงโกรธสู้กันทะเลาะกันอยู่นาน
ใช่แล้ว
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 งั้นฉันมีวิธี
พวกฉันมีวิธี
อะไรเหรอ
อะไรหรอ
เราก็มาแลกงานกันทำไงล่ะ
เราต้องมาเริ่มงานทำอะไรได้ครับ
นายก็รับหน้าที่ทำอาหารแทนฉัน
สามเกลอจอมจุนพวกสัตว์น้อยทั้งสามจอมซนกันมาก
อ๋อ ดี
รู้แล้ว
ดีดีเหมือนกัน
ดีมาก ดีเหมือนกัน
ส่วนฉันนะนะก็จะออกไปหาฟืนเอง
สามเกลอจอมจุนสัตว์น้อยจอมซนกันมาก
ฉันก็จะไปตักน้ำแล้วก็ซักผ้าเอง
ฉันก็ไปตักน้ำและซักผ้าเอง
ถ้าอย่างนั้นนะนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเราแลกงานกันทำ
ถ้าอย่างนั้นแล้วนับตั้งแต่วันวันที่ไปต้องไป พวกเราเลิกกันไปเป็นทาง สามเกลอจอมจุน
ตกลง เย้
ตกลงชัยโย ในที่สุด
เมื่อตกลงเปลี่ยนงานกันเรียบร้อยทั้งสามก็เริ่มแยกย้ายกันออกไปทำตามหน้าที่ของตัวเอง
สัตว์ไปทำความสะอาด หมาป่าแสนกล กระต่ายรู้สึกร้อนนั่นต้องมาโชว์นั้นเปียบ
หมาป่าแสนกล
หนูแอนเป็นจิงโจ้บีบีเป็นเคนโก้หนูแอนเป็นเวฟบีบีเป็นบีเอ็ม โอ้ยร้อน
ทำไมมันร้อนอย่างนี้นะ
ร้อนทำไมมันร้อนแบบนี้นะคะ กระต่ายเหงื่อออกร้อนกระต่ายรู้สึกร้อนจัง กระต่ายตกน้ำ รู้สึกรอด
ร้อนร้อนทำไมถึงร้อนกันนะ
ทำไมถึงปลาไหลได้ลงแบบนั้น
อะไรจะเป็นอย่างนี้ ร้อนแล้วแล้ว ไปแหล่งที่ดี น้ำ
ทันใดนั้น
พวกเราจะ
มันมีหมีกับจระเข้อยู่เป็นเพื่อนกระต่าย
มั่นใจ
กระต่ายรู้สึกแช่น้ำร้อน กระต่ายโลกร้อน รู้สึกเหนื่อยจัง เหนื่อยออกร้อน
มาช่วยมาครั้งชีวิตเรา
น้ำยังแห้งอยู่อย่างนี้หรอกก็ไม่นานนะพวกเราต้องตายกันแน่
กระต่ายร้องไห้น้าตาสะอื้น ไม่ใช่การบริการคุณสองร้อนของคิดถึง
นั่นสินะท่านหมีกระต่ายตัวเล็กๆอย่างฉันคงไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ
น้าตามาโชว์น้าตามาทำความเพียรนะครับ
ๆบนไฟก็เท่านั้น
กระต่าย
มาช่วยกันคิดดู
น้าตาสะอื้น
หาน้ำมาจากไหน
ไม่ใช่การร้อนของคิดถึงน้าตามาโชว์นัด
อืมฉันน่ะเคยได้ยินมานะ
คิดออกแล้ว
ว่าถ้าเราอ่ะขุดขุดขุดดินลงไปลึกๆเราก็จะเจอน้ำ
กระต่ายอันนี้ชาวนาก็ทำอะไร
เออ
พวกสัตว์ไปทัศนศึกษา ได้ยินเสียงไก่ เอ็ก อี เอ็ก เอ็ก เห็นไหมจระเข้ฟันหลอ กระต่ายก็ฟันหลอ พวกสัตว์ฟันหลอกันหมดนะครับ
โอ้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 เดี๋ยวก่อนท่านหมีเอออย่าถอนฟันของฉันเลยนะ
เดี๋ยวก่อนท่านหมี อย่าทำของฉันเลยนะครับ
อ้าวทำไมล่ะคุณหมาป่า
อ่ะทำไมล่ะ
เออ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 ฉันเพิ่งนึกออกว่า
คุณหมาป่า เออฉันนึกออกว่า
ฟันน่ะผุแล้วก็ดำปิ๊ดปีเลย
หมาป่าฟันหลอถูกดำปีปีไม่เชื่ออะไรเยอะแยะ
มีเชื้อโรคเยอะแยะ โรคติดต่อด้วยนะท่าน
ความต่างของท่านไม่ดีหรอกพระข้าจะทำนายท่านเอง
ไม่ดีหรอกที่จะเอาฟันของฉันเนี่ยไปรวมกับฟันของสัตว์ตัวอื่นๆถ้าพวกมนุษย์เห็นฟันดำๆของฉัน
กระต่ายรู้สึกโกรธมาก
อาจจะไม่ยอมซื้อฟันของพวกเราก็ได้นะ
เอ๊ะแล้วทำไมเวลามีงานเลี้ยงอ่ะฉันเห็นท่านน่ะกินเอากินเอาไม่บ่นเรื่องฟันผุเลยนี่นา
เอ๊ะ ว่าทำไมต้องมีไงนั้นนะและเห็นท่านยังเห็นเอาท่านบนน้ำบานนี่นะ
แถมยังกินน้ำแดงแก้วเดียวกับฉันด้วย
แถมยังกินน้ำเยอะอย่างเกี่ยวกับฉันล่ะ
ไม่บอกสักนิดว่าปากของตัวมีเชื้อโรค
ไม่บอกสักนิดว่าเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคเอออ่ะ
เออเออเออก็ตอนนั้นมันเลิงนี่นา
ผมตะโกนได้เลย
ไม่จริงหรอก
ได้จริงๆเหรอ
ท่านตัวเจ็บไปบอกมาเถอะนาคุณหมาป่าขี้กลาด
ท่านตอนแสบนะ ท่านคุณหมาป่าที่ขี้กลาด
อ้าว ไงพูดอย่างนี้ล่ะเจ้ากระต่าย
กระต่ายหมาป่าโกรธสู้กันอยู่นั่น
ฉันน่ะเป็นหมาป่าผู้กล้าหาญไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นพูดอย่างนี้มันหาเรื่องกันนี่
ทะเลาะกันอยู่นั่น ทำให้รู้สึก
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
รู้สึกโมโหร้ายโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นกระต่ายหมาป่า
บางทีคุณหมาป่านะอาจจะเหงือกอักเสบฟันผุจริงๆก็ได้นะเพราะปากคุณหมาป่าก็เหม็นตุดๆนะ
ไม่ต้องห่วงนะกระต่ายหมาป่า พวกจระเข้
นั่นสิเราก็มีฟันเยอะแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องเอาฟันของคุณหมาป่าก็ได้นี่แฮ่พวกท่านน่ะก็หลงเชื่อหมาป่าเจ้าเล่ห์
ท่านหมาป่าท่านกระต่าย พวกสัตว์ไปทัศนศึกษา ช่วยเก็บขุดหลุมด้วยกัน
ช่วยกันลงแรง แย่งกันทำงาน เราสนุกสนานเบิกบานหัวใจ
เพื่อทุกคนสร้างสระว่ายน้ำ
ขุดมันลงไป ช่วยกันเร็วไว รวมดวงจิตดวงใจให้งานของเรา
ขุดหลุมก็จะกลายเป็นสระว่ายน้ำแล้ว
ลึกลงไป ขุดจนเจอน้ำไหลชื่นใจเสีย
เดี๋ยวเพื่อนๆหัวเราะอีกแล้ว
ชัยโย
ชัยโย
พวกเรามีน้ำแล้ว
พวกเรามีน้ำแล้ว
เย็นฉ่ำชื่น
พวกสัตว์เล่นน้ำรู้สึกสดชื่นจังเลยมาแล้วครับ
ตอนเนี้ยเราก็มีน้ำแล้วเราควรจัดเวรยามคอยเฝ้าไม่ให้สัตว์จากป่าอื่นย่องมาขโโมยน้ำของเราไปใช้นะใช่
ที่นี่มีปลาไหลด้วยนะครับ กลางนั้น และเองนะเทรี่
เพราะกว่าเราจะหามาได้ก็เหนื่อยแทบตายเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าให้ดีๆ
ใช่ แล้วก็ป่าเราปลาไหลเล่นน้ำได้ปลาไหลเล่นน้ำรู้สึกสนุกสนานกันมาก
อืมแต่วันนี้ควรกลับไปบ้านไปพักผ่อนกันซะก่อนแล้วคืนพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเฝ้า
ใช่ใช่ พวกสัตว์ไปทัศนศึกษาช่วยขุดหลุม
ก็ดีเหมือนกันนะ
จระเข้เล่นน้ำรู้สึกหาวและพูดได้
คืนพรุ่งนี้ใครจะเฝ้าบ่อน้ำ
เรื่องยุ่งเหยิงของ
ฉันเอง
ฉันด้วย
จระเข้ฉันเอง
ดีมากงั้นคืนพรุ่งนี้เฝ้าให้ดีๆนะ
กลางคืน ได้ยินเสียงหมาป่า
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
หมาป่ากับจระเข้ใส่ชุดนอน
ไม่รู้สิ รู้แต่น่ากลัวมากเลยนะ
รู้สึกกลัวหมาป่าที่สุดในโลก
ฟังสิ มันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฉันนะฉันฉันฉันว่าเราหนีกันเถอะ
พวกทุกคน
รอด้วยรอ
เราหนีกันเถอะรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยหลอกง่ายจริงๆเลยเจ้าพวกปัญญายุ่น
หลอกง่ายจริงๆเลย หมาป่าแอบเล่นน้ำตอนกลางคืน
ตัวเหม็นขนาดนี้
ตัวเหม็นขนาดเนี้ย
ลงเล่นน้ำดีกว่าเรา
ลองเล่นน้ำดีกว่าเรา
ตัวเหนียวมาหลายวันแล้ว
เราเล่นมาหลายวันแล้ว
เรานี่ฉลาดจริงๆไม่ต้องเจ็บตัวก็มีน้ำใช้น้ำดื่มแสนสบาย
เรานี่ฉลาดจริงๆไม่ต้องเจ็บตัวถ้ามีน้ำใช้และน้ำอื่นแสนสบาย <laughs> หมาป่ากำลังเล่นน้ำ หมาป่าอาบน้ำแช่น้ำอย่างรู้สึกเนื้อตัวเบาสบายหมาป่าอาบน้ำนี่นพวิไส้ย่าง
อืม
เด็กกรี๊ดใส่หูพ่อ
เสร็จสักที
เสร็จสักที
รีบไปดีกว่าก่อนที่ใครจะมาเห็นลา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 
หมาป่าหวีผม ลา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 
ลาลา
โอ้ยอะไรกันเจ้ากระต่าย
ต้นไม้รู้สึกแห้งจัง
พวกฉันมาดูอะไรที่บ่อน้ำแต่เช้าเหรอ
หมีรู้สึกง่วงนอนหาง่วงนอน
ฉันยังนอนไม่อิ่มเลยนะนี่
ฉันมันยังไม่ตื่นเลย
เมื่อคืนฉันกับคุณจระเข้นะ
เมื่อคืนใช้น้ำเวลาเทศนะ
ได้ยินเสียงประหลาดแถวๆบ่อน้ำนะครับคุณหมี
ได้ยินเสียงประหลาดช้าลาบ่อน้ำลูกคุณหมี
ก็เลยวิ่งหนีกลับบ้าน
แล้วคือลูกหมีกลับบ้านแล้วนักลงมาเลยนะ
มันน่ากลัวมากเลยนะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
น้ำในบ่อขุ่นคลักเลยอะ
ดูสิ น้ำในบ่อคุณค่าเลยล่ะ
ต้องเป็นฝีมือของเจ้าเสียงประหลาดเมื่อคืนแน่ๆเลยอะ
ตกใจน้ำมันคุณ
อืมมันคงแอบมาใช้น้ำตอนที่พวกท่านวิ่งหนีไปแน่ๆ
เกิดอะไรขึ้นกระต่ายโกรธโอ๊ยเจ็บใจจริงๆ
เอ้ยเจ็บใจเจ็บใจต้องจับตัวมันให้ได้แล้ว
เดี๋ยวก็จัดตะโกนได้
จับยังไงอะแค่ได้ยินเสียงก็กลัวจนตัวสั่นแล้ว
อะไรกันเนี่ยได้ยินเสียงกระต่ายแอบโวยวาย
แค่คิดแล้วก็อยากวิ่งแล้ว
กระต่ายโวยวายกระต่ายโกรธหน้าตาเหมือนชาวนาสังธนาคมเปียวอยู่นี่ครับ
เราต้องหาวิธีที่ไม่มีใครเป็นอันตราย
อ่า ฉันนึกออกแล้ว
อ่า ฉันนึกออกแล้ว
ไปเถอะไปช่วยกันทำโทษมันจับขโมย
ลุงเถอะไปช่วยกันทางกวนจากขโมย
ทีเนี้ยแหละเจ้าเสียงประหลาดเสร็จฉันแน่ๆ
เดี๋ยวนี้แหละอย่าเสียประหลาดนะเสียนะคะ กระต่ายเป็นตุ๊กตาปลอม
ไงเจ้ากระต่ายตัวแสบ
ไงเจ้ากระต่ายตัวแสบ
ตัวดีแบบเนี้ยเสร็จแล้วล่ะ
ตัวแบบนี้เสร็จแล้วล่ะ
อย่างนี้ให้วิ่งหนีหรือไงหรือว่าวิ่งไม่ออก
กระต่ายมันเป็นตุ๊กตาปลอม ทำแบบนี้วิ่งไม่ออก
เฮ้ย วันนี้ทำไมเงียบไม่พูดไม่จา
เฮ้ยทำไมไม่เงียบไม่ไหวนะจ๊ะ
พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย
ดูสิ
กวนโมโหชะมัดเลยอย่างนี้มันต้องสั่งสอนหน่อย
ตุ๊กตากระต่าย กระต่ายของปลอมแบบนี้มันสองสอว่าไง
นี่แน่ เฮ้ย อะไรเนี่ย
หมาป่าตีกระต่ายอย่างแรง
อ๋อ ลองดีใช่ไหมอย่างนี้ต้องโดนฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง นี่นะ
หมาป่าโดนกระต่ายเดี๋ยวโดนตีนะ
เฮ้ย นึกว่าดึงมือฉันไว้สองข้างแล้วเธอจะกลัวเหรอ
ตุ๊กตากระต่ายของปลอม
ไม่มีทางนี่แหละเตะซ้าย
ปลอมสิ
เตะ
หมาป่าสู้กับกระต่าย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยนี่ตุ๊กตาที่ทาด้วยกาวยางไม้ซะด้วย
กระต่ายของปลอม กระต่ายไม่จริงปลอม
โอ้ย ช่วยด้วย โอ้โหโอ้ยฉันเมื่อยแล้วนะ
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันเมื่อยนะจ๊บ
เป็นยังไงล่ะหมาป่าขี้ขโมยติดหนึบกับตุ๊กตาไม้สบายไหมล่ะ
เย้ เป็นยังไงหมาป่าขี้ขโมยตุ๊กตากระต่าย <laughs>
อยากรู้ก็ลองมาติดเองสิ
ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยขโมยบ้านเถอะขโมยบ้านเถอะขโมย
เออ นึกว่าใครมาขโมยน้ำในบ่อที่แท้ก็เจ้านั่นเอง
แม่เจ้าเนี่ยทั้งขี้โกงเจ้าเล่ห์และแสนกลจริงๆนะ
กระต่ายของปลอม ไม่จริง ปลอม
ใช่ แล้วก็ยังเห็นแก่ตัวอีกด้วย
ใช่ และเห็นแก่ตัวอีกด้วยล่ะ
เวลาที่บ้านเสียสละฟันก็ไม่ยอมเวลาขุดบ่อบอกว่าไม่สบาย
ทำไมเฉลียวฉลาดของกระต่ายของหมาป่าเวลาคุณปอดและบอกนะไม่สบาย
แล้วทีเนี้ย
และทีเนี้ย
กลับย่องมาขโมยน้ำในบ่อแถมยังทำน้ำส่งรักเล่า
จากบ้านขโมยบ้านนานแถมยังโดนน้ำอีก
อืมเห็นที่จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ซะแล้ว
นิทานสำหรับเด็กก็เรียกฝน นกกางเขนร้องเพลงผู้ให้ที่ดีทำแบบนี้
กบ
นกตาบอกว่าเราจะจบเยอะอยู่นี่ค่ะ นกกางเขนร้องเพลงนี้เพราะจังเพลงเพราะขนาดนี้
สิ่งใดลองให้เขาก่อน เป็นผู้ให้ที่ดีจะรับตอบแทนแน่นอน
นกอันนี้พัทรพลจ๋า นกร้องเพลงผู้ให้ที่ดี
น้ำใจไมตรีที่เราหยิบยื่นให้ก่อน
มันมีคนขอเสียงปรบมือใช้มือดังๆเลยค่ะ
มาจากใจสลายที่จริงใจกับเขาก่อน สิ่งที่เธอได้รับ
นกน้อยร้องเพลงเพราะจัง
ใจแน่นอน
เพราะขนาดนี้
ที่ดีต้อง
นกกางเขนนภัทรพลจ๋า อ้าว โอ้ยเก่งจริงๆเก่งจริงๆครับนกกางเขนพูดเออเออแต่ว่าพอดีวันนี้ฉันมีธุระ
เออเออแต่ว่าพอดีวันนี้ฉันมีธุระ
อันนี้ที่ว่าอย่าไปแค่อีอาคิโตสีส้ม
ขอโทษนะ เอาไว้ฟังวันหลัง
ดูวันนี้มองดูวันนี้มอง กบไม่น่ารัก กบเสียงน่าเกลียดไม่น่ารัก
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เธอไปทำธุระของเธอเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
กบร้องเพลงไม่น่ารักเลย
อ้าวแล้วเธอจะทำยังไงล่ะจ๊ะเจ้ากบ
อ่านี่พัทรพลจ๋า อันนี้ที่ว่าอย่าไปแค่อี
ไม่เห็นจะยากเลย ฉันก็จะร้องเพลงแทนเธอ ร้องให้เสียงเหมือนเธอเลยไง
ลูกกบตัวน้อยน้อยลูกกบตัวน้อยน้อยตอนการพ่อกันหนาแต่เนี่ยแล้ว
ลูกกบตัวน้อยน้อยลูกกบตัวน้อยน้อยพากันลาเริงยินด
กบร้องเพลงไม่น่ารักเลย แม้หน้าตาจะเหมือนเกาะฟรุตตี้บาโมซ่อมเปียก
ี หางมันไม่มีหางมันไม่มีมีเพียงกูแล้วก็หาง
กบร้องเพลงออกเสียงไม่ชัด
กูวักวัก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 วัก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 ฮ่า เธอจะได้แล้วเหรอเจ้ากบ
เธอจะได้เลยเจ้ากบเธอทำอะไรเนี่ยนี่พัทรพล
เอ้า ฉันก็ร้องเพลงที่สุดแสนจะไพเราะแทนเธอไง
กบร้องเพลงไม่น่ารักทำกับฟรุตตี้บาซอมเปียก
นี่ดูดิทุกคนนะคงจะชอบใจนั่งฟังกันเงียบเชียว
น้องน้อยน่ารักมาก เพราะเราชอบใจกันใหญ่ฟังเงียบสนิท น้องเด็กเล็ก น้องเด็กโตลูกกบตัวน้อยน้อยลูกกบตัวน้อยน้อยต่างกันท่ากันยังไง
ลูกกบตัวน้อยน้อยลูกกบตัวน้อยน้อยพากันลาเริงยินดี
นกเด็กเล็ก
มันเริ่มร้องอีกแล้ว
นกเด็กโต
อ๋อ
ลูกกบตัวน้อยน้อยลูกกบตัวน้อยน้อยพากันลาเริงยินดี
กบร้องเพลงไม่น่ารัก ทำกับโรตีวาซาบิ
มันเริ่มร้อง
น้องเด็กเล็กน้องอนุบาล น้องเด็กโต
โอ้ย
น้องมีมัธยม
กบ
มันเริ่มร้องอีกแล้ว
เบบีนกแม่นก นกเป็นคุณแม่หน้าตาไหมกับเบียบ
ลูกกบตัวน้อยน้อยลูกกบตัวน้อยน้อยพากันลาเริงยินดี
ลูกกบตัวน้อยๆลูกกบตัวน้อยๆต่างกันผ้ามาแล้ว
มันเริ่มร้องอีกแล้ว
นกตอนเด็ก นกตอนโต
โอ้ยเมื่อไหร่คุณแม่จะมานะ
นกรู้สึกหูได้ยินเสียงกบร้องเพลงมันมีที่หูได้ยินเสียงเพลงที่สุดกบใน
ปวดหูจะแย่อยู่แล้ว
ฉันมาแล้วเตรียมตัวให้ดีนะคุณกบ
วูดไอจี
แล้วล่ะสิรีบกลับบ้านดีกว่าเรา
พวกสัตว์เต้นร้องเพลงกบเรียกฝน
ฟังไปฟังมาเจ้ากบนี่ก็ร้องเพลงพอใช้ได้นะ
นี่ นิวตันนี่ลิลลี่
ความจริงกบร้องเพลงก็ดีเหมือนกัน
ฟังสิกบร้องเพลงดีเหมือนกันแล้วกันฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตก อืมใช่ใช่
ใช่ใช่
ดูเจ้ากบสิ
อันนี้กบอยู่หมู่สิบค่ะทำอะไร
ร้องเพลงอย่างมีความสุขจริงๆเลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้วสัตว์ต่างๆก็ดูจะพอใจกับเสียงร้องของเจ้ากบด้วยนะ
พวกสัตว์ ต่างๆโดและพอใจกับเสียงร้องของเจ้ากบด้วยล่ะ น้องร้องเพลงก็อย่าเอาเสียงชัดกบก็ไม่ชัด